ไปพี่น้องก็ได้ หางทหารเสือ ว้าว ว้าว อืม โอ้แดงน้อยก็ได้ ไปลงละ อืม ใส่ขาอย่าของใส่เด้อ มึงเพื่อนไปหายใจใส่กล้องคน
อืม สีสังเด้อันนั้น
เพื่อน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  เบิ้งน้องได้หลายมาไกลมีดแล้ว สวัสดีครับพี่น้องพาหลานมาหาฟืน หลังจากใส่แดงเจ้า
ของเฮาสีฟ้า
สีฟ้าบอกเอาหยิบเอา
อืม ซื้อกันคนละถุง
เออ ขนมพี่น้อง
อืม
ไปเอาไปลูกละเอาเครื่องในของเจ้าอันไหน
อืม
อันนี้บ่ กินเลยไหม
พากันมาหาพื้นกับ
เออมาฟืนพี่น้องมาฟืนอ่าหยิบเอาหยิบเอาบ่ทำไมโอ้สีชมพูบ่มันนี่พ่อปองให้
น้า แดงน้อยก็มา
อืมเอาดูละ
เออ
เอาเอาทำอะไรอ่ะจะวิ่งเหรอ แดงน้อยไปอย่าพึ่ง เออ ไปไปรีบๆไปย่างลงละ
ไป
เอามาเนี่ยพี่น้อง ร้านก่อนไปเบิ้งแล้วก่อนจะไปตัดเอา มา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 เร็วๆพี่น้องคนปากกล้าลงโอ้ยเนาะ คือเถอะเนาะ ระวังไอ้แดงน้อยยากขนมเนอะ ขนมเพิ่นพี่น้อง ก่อนสิมาพาไปเติมน้ำมันปั๊มก่อนเด้ รู้ปะ แดงน้อยยังไม่ยากข้างนอกไป พอสอนให้เจ้ายางให้เจ้าหูจักบ่ต้องยาน
ฮ่า爸爸。
เออ อุ้มมาก่อนพูดก่อนอุ้ม อุ้มเออขึ้นคืออุ้มพูดอย่างนี้ก่อน อุ้มหน่อยมาเนี่ยอุ้มหน่อยเด้อ ขึ้นเนี่ยพี่น้องว่าขึ้นได้ว่าอุ้มเนี่ยเอาเร็ว เอาเร็ว โอ้ยทำอย่างกระยาดเนาะ อืม อืม เอา เออไปเดิน เอา เพิ่นว่าขึ้นเนี่ยเพิ่นว่าอุ้มนะ บอกให้ว่าก็บอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวบักงาบักงา บักงาบักงาสิพักมานั่งพี่ อืม ไปพี่น้องฮะ เอาข่อยข้าเอาเพิ่นก่อนเดี๋ยวให้ลิลลี่ไปเบิ้งไว้ก่อนข่อยเป็นคนฟันอีกมันสิก็ได้หมดเลยพี่น้องเนี่ย เขามาในป่าของเขาเคยมาหั่นล่ะ ไปเรียงไว้ไป อืม บนเสียงหลานข่อย น้องเบิ่งมึกเดือพี่น้อง แล้วมึกเดือนี่ไม่รู้กินได้บ่เขาบ่รู้นะ ซูมให้เบิ่ง ก่อน นี่มึกเดือพี่น้อง อันนี้ร้านข่อยไปเอาออกมาข่อยเป็นแผนกเฝ้า อันอันอันน้องมาหน้าหน่อยให้ร้านไปเอามาแล้วข่อยจะฟันบัดนี้พุ่นเพิ่นไปเอาอีกเหรอ เอามาพ่อเอาขนมให้ ว้าว ต้องมาเขียนฐานคุณเยนี่มาเลยบอก
เยเย่
เอาเอา โอเค นะ น้าเบาสิวฟัน
สีซ่า
หืม
สีซ่า
เออกินเลยลูก อืมมันจะมี
พิซซ่าบอก
อืมพิซซ่าบนน่ะเป็นรสพิซซ่าบ่ แดงน้อยนี่ก็เฝ้าแดงน้อย อืม น่าจะไปขึ้นกล้อง อืม เพิ่งคือว่าผู้ผู้นี่ครับ ยังแข็งเลยพี่น้อง อืม
อ้า
หืม คนน่ะ ถอยไปถอยไปยืนอยู่นู้น เออ อย่ามาใกล้พ่อ เหรียญเย็นเลียนล่ะ บางแดงน้อยไปหายใจได้กล้องไฟแดงน้อยเจ้า โอ้ เบิ้งผู้ผู้นี่แข็งเลยพี่น้อง ไง อืม ใส่ขาอย่าของซะเด้อ
เดินมาเด้อ
เพิ่นเพิ่นไปหายใจใส่กล้องเพิ่น
อืม สีฟังเรื่อยนะ
เพิ่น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  <laughs> เบิ้งน้องได้หลายมาใกล้มีดแล้ว โอ้ย ไปรถ
นะอยากเหม็นเป็นยังไง
อย่ามาใกล้พ่อ เออนี่เก็บใส่ตะกร้ารถ
สีฟ้าเป็นทำไม
เบิ้งกล้องให้น้ำเนี่ยมันยังเดินอยู่บ่
เออ
เดินบ่ล่ะ
เออเดินอยู่
หัวเสียบหัวไง โอ้เงาเถอะ
มันไม่เอาออกพักกัน
อืม อันนี้ต้อง พักเอาไว้
อ้าว
อืม หักเอาพี่น้อง อันแข็งอะไร นะ อันแข็งกับสุดยอด
อ๋อ แข็งแล้ว
เยี่ยมโอ้พี่น้องเลยเยี่ยม ว้า ยังไง นี่ดิ ยังไงให้ขึ้น โอเคเอาพอบัดนี้ เอามีดเจ้า
มาแล้ว
อืม อืม ว่านั่งเฝ้า กินนี่นี่ละลูก กินนี่นี่ละ เก็บใส่ได้ตะกร้าพอดีพี่น้องอันนี้ก็ เหล้าเมียน้ำน้องลูกหลานเนาะหักหักรถ นี่ก็ได้หลายมือเติบเลยพี่น้องสองมือสามมือ ขนมเพิ่น เดี๋ยวไปกินเรียน นั่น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 เห็นไหมนั่น ล้างมือก่อนพี่น้อง น้ำมาต้องมากกับพ่อนะ มันน่ะเกิดเผาเนี่ยมันจับนิ่งเลยเด้ มีงูอะไรนี่ เอาล้างมือพี่น้อง โอ้ย ถ้าแม่นน้ำ ถ้าแม่นน้ำฤดูฝนพี่น้อง ถ้าฤดูฝนนี่น้ำพุ่งฟาดฟาดเลยเนาะนี่ลี่เนาะ
เออ
อืม
สามสลินน้ำ
แม่น เจ้าบ้านมันก็สัญจรไปมาพี่น้อง ข้าคือผู้พิชิต
ปุ่นน่ะ
จระเข้อยู่ไหน จระเข้อยู่ไหน ไหนจระเข้ มาจระเข้วะท่านพี่น้อง
โอเค
ไม่มีไม่ได้ฉลาม ฉลามนะ เออ ฉลามจะกินตับ <laughs> มาเวทแลนลงไปห้องมีไอ้กันพี่น้อง แลนขึ้นแลนลงไป มัน ขึ้นเองดิ ขึ้นไป นั่นนี่ สะพานเขาดีเลยพี่น้องของมือ ขึ้น ขึ้น ไปพี่น้องก็ได้ ถามทหารเสือ <laughs> ว้าว <laughs> ว้าว อืม โอ้เลี้ยงน้อยก็ได้ ไปลงละ เอาเมียเลย อืม จิ๊บจิ๊บ โอ้ตาเว้นพี่น้องแดงน้อยโอ้มันเป็นแดงน้อยว่าพิษมานาน้อย มอดเฮียนแล้ว เอามาเลี้ยงพี่ละ เฮ้ยเบิ่มลงนี่รถ <laughs> อันนี้เจ้าก็ห้างแตกมาแล้วเรื่อยๆ อันนี้ก็แตกมาแล้วเนาะ อืมเออบึ้มลงหันเนาะลูกละ ก็ต้องเลี้ยงมันดอกกวางไม่หันละเนี่ยมันเขาก็ใส่ อืมเอ้บึ้มรถ อ้าวบาทนะ แต่เรากินนี่ไว้ทำนี่นอนดีเนาะ จ้า คนดังคนพี่น้อง จึ๊บคนน่ะ